สวัสดีสวีดัสค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ค่ะ มาพ้อกันมื้อนี้จ้ะ คำค่อยร้อยแรงคือเก่าเนาะค่ะเนาะเวลาเก่า เวลาเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้มีเรื่องมิโซเลเฮฮากันพี่น้องค่ะ สวนเสเฮฮามีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ อีหลาเดินทางเมื่อเช้าตอนสายๆหน่อยเนาะเดินทางจาก ศรีสะเกษมาที่สารคามนะคะพี่น้องค่ะ มาแสดงงานมหกรรมของดีอีสานค่ะ มื้อนี้อยู่ในมมสค่ะ และก็มีคุณพ่อสุทินคลังแสงมาเป็นประธานในงานเนาะในพิธีเนาะแล้วก็เพิ่นก็มามอบรางวัลเพชรอีสานให้กับพ่อโจพร้อมนะคะเนาะ โจนมยมนินทร์นามวงศาเพิ่นได้รางวัลเพชรเพชรอีสานว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ กะดีอกดีใจนำเพิ่นมื้อนี้อีหลาน่ารักมากค่ะ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งน่ารักอีกแล้วน่ารักมากๆค่ะเป็นตาฮักเป็นตาแพงเรา แม่นุชพาน้อง YouTube ไปหาพี่อุ๋งอิ๋งนะคะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก บาดนี้อันแม่บีเพิ่นจะอัน ให้เบิ่งว่าอัน อีหลาใส่กำไลที่แม่นุช ให้วันที่ งานวันเกิดเนาะเป็น กำไลแบรนด์ดังนะคะพี่น้องคะ เพิ่นว่าเนาะ แม่บัวกะบ่ใครรู้จักปานใดดอกฮู้แต่ว่าเป็นแบรนด์ดัง แล้วก็อีหลาใส่มาในงานวันนี้นะคะแม่นุชก็ดีอกดีใจค่ะ ดีใจยิ้มแก้ม แก้มปริเลยค่ะที่เห็นลูกสาวใส่เนาะเพิ่นก็สะออนลูกสาวเพิ่นเพิ่นออนซอนลูกสาวเพิ่นอยู่แล้วนะคะแม่นุช เพิ่น พาน้อง YouTube มาวันนี้ มาหาพี่สาวพี่สาวเพิ่นก็ให้พี่สาวอุ้มนะคะพี่น้อง แล้วก็อีหลาก็เข้าไปกราบ คุณปู่สุทินเนาะกับพ่อโจ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากนางบอกว่านางบอกแม่บีว่า นางไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะว่าคือกระโปรงสั้น แต่แม่บีก็เป็นคนพาไปนะคะเป็นชุดที่จะขึ้นแสดงบนเวทีพอดีเนาะพี่น้องคะกะก็ได้น่าเกลียดเป็นน่ารักมากค่ะแล้วก็นางไปถ้าผู้ใดเห็นโมเมนต์นี้สิเป็นอีหยังที่ติดตาติดใจเฮาตลอดเวลาเพราะว่า น้องน่ารักมากเวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เป็น เป็นอีหยังที่แม่บัวบ่เคยเห็นนาง ทะเลอทะล่าอีหยังกับผู้ใหญ่ค่ะเวลาสิเข้าหาผู้ใหญ่นางสิก้มนอบนอบตลอดเวลาค่ะสิ อ่อนน้อมถ่อมตัว เป็นกิริยามารยาทที่นุ่มนวลค่ะเวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แม่บัวเบิ่งแล้วยิ้มเบิ่งเบิ่งไปก็ยิ้มไปเนาะค่ะถ้าเด็กไทยเราดูพี่อุ๋งอิ๋งแล้ว จะทำให้คือคือจังไหนล่ะ มันเป็นมารยาทที่น่ารักแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี ของคนอีสานบ้านเฮาของเด็กๆทุกคนที่ควรจะดูไว้นะคะ แบบมันเป็นมันเป็นอะไรที่เอาแบบอย่าง สมควรเอาแบบอย่างแล้วก็ลูกๆหลานๆมาเบิงมาเห็นเฮาก็ได้บอกลูกบอกหลานว่านี่เอื้อยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นน่าฮักจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะมันเป็นความภาคภูมิใจของเราสำหรับวันนี้เนาะน้องอุ๋งอิ๋งมาพร้อมกับทีมเพชรสองวงรวมกันเลยค่ะพี่น้องคะมือมาหลากหลายพี่วัดศิวดลก็มาหลายผู้หลายคนพี่น้องคะแม่บัวก็นั่งเบิงไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็รอดูชมคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่ากะอดบ่ได้มาบอกให้พี่ให้น้องฟังซะก่อนจังสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตต่อเนาะพี่น้องคะเพิ่นมีการไลฟ์สดในเพจแล้วก็มีการแชร์กันมาอยู่ในเพจพอนนก็มีอยู่ค่ะแม่บัวก็เข้าไปเบิ่งอยู่แล้วก็สลับมาเล่าข่าวให้ฟังก่อนแล้วก็จะกลับไปดูใหม่นะคะจังใดกะเขาไปเบิ่งในเพจได้หรือว่าติดตามทางช่องต่างๆเพิ่นสิถ่ายแต่ละมุมแต่ละอย่างมาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไป แล้ววันนี้ก็มีแม่ฮักน่ารักมากเดินทางไปจากสมุทรสาครนะคะ แม่กาโม่แม่บัวก็เคยเจอแม่กาโม่อยู่หน้างานอยู่แต่ว่าไม่กล้าทักนะคะ แต่ว่าก็เอ็นดูแล้วก็ตามดูตลอด แล้วก็วันนั้นก็มีพี่ๆทีมนักข่าวหลายๆค่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่นอนด้วยแล้วก็พ่อพ่อฮักต่างๆ ก็สัมภาษณ์แม่กาโม่น่ารักมากค่ะวันวันหน้าไปเจอกันหน้าเวทีจะได้ทักทายสวัสดีนะคะเป็นไรจะย้อมใจพี่น้องคะเดินทางจากสมุทรสาครไปหาลูกสาวที่สารคาม ไปตลอดนะคะ ไม่ได้ว่าเพิ่งไปแต่เอ็นดู แล้ววันนี้มีแต่เรื่องที่น่าเอ็นดูกีฬาก็แสดงนี่กะคือตั้งแต่ปิดวง ตั้งแต่ปิดวงแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นเวทีจริงจังเลยนะคะ มีวันนั้นที่ร้องเพลงอยู่ที่อนุสาวรีย์เนาะงานลูกทุ่งรักไทย มื้อนี้สิเป็นมื้อแรกที่มีคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตเต็มวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็หลังจากปิดวงมาก็ตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนายนเนาะพี่น้องคะอีหลากะสิมีวิธีขึ้นบ่ใหญ่ขึ้นเวทีแบบว่าตามงานเปิดตัวภาพยนตร์นะคะ แต่ว่ากะบ่ได้บ่ได้เต็มวงจังซี่บ่ได้บึ้มจังซี่เนาะค่ะพี่น้องคะมีแต่งานเปิดวงมีจะมีงานมือที่อยู่มมไอมขนะคะ ที่เปิดไอบายที่งานเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อที่วันเกิดอีหลาเนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะไม่มีงานใหญ่เลย นางก็เดินหน้าโฆษณาไอเดินหน้า ภาพยนตร์คายอ้อตลอดมากับโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อกับ พ่อพ่อโจเนาะพ่อโจพาโปรโมทตลอดนะคะ แต่ว่ากะนี่มื้อนี้สิได้เบิ่งคอนเสิร์ต ต่างๆ คือ ทุกๆหลายๆคนหลายๆ ลูกๆหลายๆคนของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นสิได้ขึ้นมาโชว์มาร้องมาลำให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดไปก็ อิจฉาด้วยนะคะ อิจฉาแล้วก็ดีใจนำนะคะ เป็นงานใหญ่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไปนักร้องกันหลากหลายเนาะพี่น้องคะ ไปดูวันนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่บัวสิเก็บเบิ่งภาพช่องต่างๆ เอามาเว้าให้สู่ฟังว่า เป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คอนเสิร์ตยังไม่จบนะคะ อีหล่ากะ ตอนที่แม่บัวมาเว้าอีหล่ายังบ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ เห็นแต่เข้างานมาแล้วก็ไปหาพี่ๆอยู่หลังเวทีพร้อม ไปไหว้พ่อปู่สุทินเนาะพ่อโจเพิ่นพา ไปไหว้พ่อแล้วก็เข้าไปหาพี่ๆอยู่หลังเวทีนะคะ ไม่ได้เจอกันนานก็วีดวาด อีหล่ากะน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ใส่ชุดใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ชุดใหม่แม่ฮักเพิ่นเฮ็ดมาให้เนาะค่ะเนาะน่ารักมากสีชมพูนะคะ แล้วก็เฮ็ดผมทรงมาม่าบ่ <laughs> พ่อนนท์เพิ่นว่าผมมาม่าน่ารักมากเลย เป็นลอนๆนะคะ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปเข้าไปเบิ่งได้ไปติดตามความน่ารักของน้องในช่องต่างๆ ของในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นไปหน้างานเนาะเพิ่นสิถ่ายมาให้เบิ่งนะคะพี่น้องคะแม่บัวก็พอได้เบิ่งนำเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปมันอยู่ไกลเนาะ อยู่สารคามแม่บัวอยู่กทมไม่ได้ไปนะจ๊ะนะจ๊ะรอลูกสาวลงมา มีโอกาสก็จะไปหานะคะ แล้วก็ถ้าแม่ถ้าแม่บัวมีโอกาสกลับบ้านมีหลายอยู่ใกล้ๆแม่บัวก็ไปหาตลอดนะคะจั่งใดก็ มีความสุขในสิ่งที่ทำทุกๆวันดูหมอลำให้มีความสุข สนุกของเราเองนะคะ เชียร์ลูกสาวเบิ่งลูกสาวไปเรื่อยๆนะคะ จั่งใดกะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องน้อยๆของแม่บัวกดติดตาม แล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ผู้ใดที่กดติดตามเข้ามาแล้วก็กดมาให้กำลังใจแม่บัวนะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อชัยบัว เจ โอ ทู Official สวัสดีจ้า